โอ้ บานสิบ่ออก มามาบาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางครับพี่น้อง เอาเป็ดพะโล้โตใหญ่ๆเลยพี่น้อง ได้มาเครื่องโตพี่น้องมันใหญ่โพด <laughs> ก็เลยเอาจักเครื่องโตเนาะพี่น้องกับซีฟู้ดเนี่ยนะครับ อันนี้อันอันหอม หอมหอมใหญ่พี่น้องแกแกมไปแก้เลี่ยนเนาะ เทียมันเลี่ยน <laughs> มามามาพี่น้องแซ่บๆ อืม เบิ่งอืมเลย อื้อหือ เบิ่งดู อึบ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 อื้อหือ ออกมาพี่น้อง โอ้ย อืม แกงเด็ดเหรอแกงสีบ่ออกหรอ อืม <laughs> เอา โอ้บานสิบ่ออก มามาบานนี้ ลุยแบบพี่น้อง <laughs> เอา อืม <laughs> เบิ่งพี่น้องโตใหญ่ครับ จักโลบ่นี่ ใส่ละบาด ดึงออก เอา อื้อ ฉีกออก อืม อืม จอนเอิกมันดูเนี่ย น้ำพะโล้ นัวดี เอาว่าเนื้อนี่สิ งะออกยาก เออ เออ จักบาทเนาะพี่น้อง มันหมุนคุงเลียงคุงเลียงอยู่ อืมอืม เอาพี่น้องครับเมนูเป็ดพะโล้พี่น้องบ่ค่อยเปื่อยปานใดพี่น้องครับแซ่บๆคือเก่านะครับฝากพี่น้องนะครับทุกๆท่านพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับที่นี่สวัสดีครับ